สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับช่อง YouTube นพอนันต์ทีวี มาพบกับคำทำนายดวงชะตาประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับท่านที่เกิดวันศุกร์ มาเริ่มกันที่ คำทำนายระหว่างวันที่ หนึ่งถึงเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การงานมีเกณฑ์การแข่งขันเกิดขึ้น แต่ว่าหากคุณมีความมั่นใจในตนเอง และแสดงออกอย่างเต็มที่ก็จะเป็นคนที่ถูกเลือก ในเรื่องต่างๆ การเงินท่านที่เกิดวันศุกร์สามารถทำในสิ่งที่คิดให้กลายเป็นรายได้ที่งอกงามได้ ในด้านของความรัก ต้องกล้าที่จะบอกรักจึงจะได้รับความรักตอบกลับมา คำทำนายระหว่างวันที่ แปดถึงสิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การงานมีคนให้กำลังใจสนับสนุนและผลักดันให้ท่านที่เกิดวันศุกร์สามารถที่จะก้าวไปต่อในตำแหน่งต่างๆที่ดีขึ้น การเงินหากท่านที่เกิดวันศุกร์ต้องการความช่วยเหลือจะมีคนหยิบยื่นความช่วยเหลือทันที ในเรื่องของความรัก ช่วงนี้ท่านที่เกิดวันศุกร์จะมีอารมณ์รู้สึกว่ามีคนทำให้รู้สึก ว่ารักแท้นั้นมีอยู่จริง คำทำนายระหว่างวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การงาน บริวารจะทำให้เสียอารมณ์เพราะขาดความรับผิดชอบ ด้านการเงินให้ระมัดระวังเงินทองอย่าให้ใครหยิบยืมไป เพราะมีเกณฑ์เงินที่ถูกยืมไปแล้วจะไม่ได้รับคืน ด้านความรัก ความเข้าใจผิดทำให้รู้สึกหงุดหงิดต่อกัน คำทำนายระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การงานถูกกดดันจากคนรอบข้างจนรู้สึกน้อยอกน้อยใจ ในเรื่องของการเงินมีภาระที่ต้องแบกไว้เพื่อช่วยเหลือผู้มีพระคุณ ส่วนความรักนั้นต้องก้ำกลืนอยู่ในสภาพที่ไม่มีสิทธิ์ที่จะเลือกได้ เคล็ดลับเสริมดวงประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับท่านที่เกิดวันศุกร์นะครับ หานาฬิกาข้อมือตัวเรือนสีเงิน จะทำให้ได้รับช่วงเวลาที่มหัศจรรย์ ต่างๆจะเกิดขึ้นสำหรับท่านที่เกิดในวันศุกร์แน่นอนนะครับ ไว้พบกันในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ